ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีนะครับเพราะก็ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu รอบนี้เนี่ย Tower เนี่ยมีอัปเดตโหมดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจดีก็เลยเดี๋ยวรอบนี้ทำเป็นคลิปหน่อยละกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวโหมด Raid Champion นะครับมาดูในส่วนของประกาศคร่าวๆก่อน เหมือนจะมีการปรับสมดุลนะครับ อาจจะเป็นการ buff เข้าลายเปล่านะ เพราะว่าเหมือนเขาเคยบอกก่อนแล้วแหละ มีการเพิ่มความเสียหายโจมตีพื้นฐาน แล้วก็เพิ่มระยะยิงไกลขึ้น แล้วก็โจมตีแข็งแกร่งนี่น่าจะ skill แรกวะผมไม่มั่นใจ แล้วก็ ulti ป่าวะ แล้วก็ผิวเลมอนนะครับ ผิวเลมอนก็ buff เหมือนกันนะ เพิ่ม damage โจมตีธรรมดาแรงขึ้น แล้วก็ชาร์จเกจได้เร็วขึ้น โจมตีแบบชาร์จเนี่ย damage ก็ แรงขึ้นกว่าเดิม มีการ เพิ่ม skill พิเศษเพิ่ม damage แล้วก็ถ้าไม้ตายเนี่ยเพิ่ม damage ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็ทุเรียนก็มีการ buff เหมือนกันนะ เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมจาก 200 เป็น 500% แล้วก็ skill พิเศษ cool time ลดลง มีการปรับสมดุล artifact การไล่ล่าอาทิตย์อัสดงนี่ก็คือของเข้าลายนะครับ แล้วก็ artifact การว่าอะไรวะ การลาดตระเวนนี่ของทุเรียนหรือกล้วยวะตื่นตัวอะไรวะ ผมไม่คุ้น ผมจำชื่อไทยไม่ได้อะไม่เป็นไร ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้บาบาบาไม่มีอะไรมาก ประกาศอัปเดตมีอะไรบ้าง มีโหมด Raid Champion นะครับ มีอุปกรณ์เซตใหม่ 2 เซต แล้วก็จะมีการเพิ่มเซตอุปกรณ์ใหม่ทั้ง 2 เซตที่ศูนย์การผลิตในภายหลัง รวมถึงในกล่องสุ่มหรือไอเทมที่ได้รับจากการ drop ก็คือถ้าเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะยังไม่มีให้ drop อะไรพวกนั้น แล้วก็เพิ่มการสุ่มของคุกกี้กล้วยก้ายนะครับ เพิ่มกิจกรรมใหม่ศึกแห่งกิลด์ Raid Champion โอเค ปรับปรุงรางวัลเลเวลรถไฟนะครับ มีการเพิ่มอะไรนะ หัวใจสูงสุดตามเลเวลรถไฟด้วยนะ อย่างตอนนี้ ID ผมเลเวล 73 ใช่ไหม ตอนนี้ตัวหัวใจเนี่ยเพิ่ม max สูงสุดเป็นที่ 150 ก็ดีนะ จะได้เข้าเกมความถี่น้อยลงหน่อย สบายขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนรางวัลพิชิตเลเวลรถไฟของเดิมเนี่ยเลเวล 22 27 32 37 จะเป็นที่สุ่ม artifact ทั่วไป ของใหม่เปลี่ยนเป็นพิมพ์เขียวหมดแล้วนะครับ และเหมือนพิมพ์เขียวเนี่ยมันจะมา เอ้ย มันมี เนี่ย แต่มันยังไม่มี ยังผลิตเซตใหม่ไม่ได้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะดองรอของใหม่ไหม เดี๋ยวไปดูกัน โหมดเนื้อเรื่องปรับบาบาบา ผมมันมีเซตใหม่ใช่ไหม ขอดูเซตใหม่ก่อนว่าทำอะไรได้นะครับ เซตใหม่เนี่ยอาวุธเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีอาวุธใหม่ เซตใหม่นี่เห็นไหม 2เซตแล้วนะครับ ผ้าคลุมนักพเนจรปริศนา เพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมด แล้วก็เพิ่มความเสียหาย โอ้ เพิ่ม damage cri เลยเหรอ แล้วก็ set effect คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 52% เมื่อโจมตีตรงเป้า 6 ครั้ง เพิ่มอัตรา cri 15% เดี๋ยวตัวเสื้อล่ะ อ้าว เซตนี้เซตท่านมืดเหรอเนี่ย <laughs> แผ่นนี้ก็คือโคลบีนี่โหเซตนี้เพื่อโคลบีจริงๆแต่ขอดูกางเกงหน่อย อ๋อนี่กางเกงก็คือโอ้โหถ้าเพิ่ม damage ธาตุมืด2ชิ้นนี่ก็ต้องเล่นกับธาตุมืดแล้วมั้งตอนแรกผมก็นึกว่าจะมาในทรงแบบเอ้ยเซตทั่วไปใส่ได้ทุกตัวก็ยังธาตุมืดอยู่แล้วอันเนี้ย ไอตัวนี้นี่อ๋อหมวกขยาย debuff เหรอเหมือนหมวกโจรสลัดเลยเนาะ เพิ่มความเสียหายธาตุมืดของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย 20% นะครับเมื่อใช้ skill พิเศษตรงเป้าเพิ่มความเสียหายธาตุมืด 20% ตัวเลขมันเหมือนโจรสลัดเลยนี่แต่โจรสลัดเพิ่มความเสียหาย 30% อันนี้เพิ่มความเสียหายธาตุมืด 20% แต่เสื้อล่ะเสื้อโจรสลัดบวกพลังโจมตีอันนี้ก็บวกพลังโจมตีนะ เหมือนเป็นเซ็ตโจรสลัดเวอร์ชันอัปเกรดหรือเปล่านะอ๋อแต่ต่างกันที่กางเกงผมไม่รู้มันอัปเกรดไหมเพราะว่าอันนี้มันมีผลแค่ธาตุมืดแต่ดิ โจรสลัดลดพลังป้องกันตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ธาตุมืดเหรออันนี้นาน5วิ นี่ก็นาน5วิ เมื่อใช้ skill พิเศษผมไม่มั่นใจว่าปลายทางตัวไหนจะดีมากกว่าอะไรยังไงแต่เซตนักพเนจรเนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่ายังผลิตไม่ได้ใช่ไหม ขอเช็คหน่อยดิจริงหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อนี่ไงยังผลิตไม่ได้ไม่มีจริงๆนะครับ อาจจะต้องรอร้านรีอีกรอบหนึ่งหลังจากรอบนี้ป่ะคือรอบนี้มันหมดสัปดาห์หน้าใช่ไหมก็ต้องรออีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วก็นี่ครับไหนดูจดหมายเลยสิอันนี้รางวัลนี่ไงไอ้เลเวลรถไฟเนี่ยเพื่อนๆที่เลเวลเกินแล้วเนี่ยเขาให้รางวัลย้อนหลังนะโอ้โหมีเวลารับตั้งเกือบ1ปีไม่ต้องรีบเลยนะแต่ผมรับมาตอนนี้ผมก็ผลิตไม่ได้นะเพราะว่า เขาว่าเรียกนะผมไปใช้ตัวทองทองอ่ะจนจะหมดอ่ะตอนนั้นแบบหัวร้อนอ่ะนั่งผลิตหาแป้นเนี่ยตอนนี้คือผมมีพิมพ์เขียวเยอะมากนะครับอันนี้คือผมรับรางวัล raid มาแล้วผลิตได้เกือบจะ3ชิ้นอ่ะ แล้วก็พวกเสื้ออะไรก็เดี๋ยวคงโอ้โหใจก็อยากผลิตหลายเซตนะแต่โอ้ยผลิตไม่ได้เดี๋ยวผมรอดูก่อนว่า raid แชมเปี้ยนเนี่ยมันใช้ธาตุอะไร เห็นแว่วๆว่าเหมือนใช้ไม่น้ำก็แสงหรือเปล่านะแล้วก็ raid ว่าผมรับรางวัลมาแล้วอุ้ยตัวนี้ comeback ว่ะแต่ธาตุเปลี่ยนดีนะเพราะว่าตอนบอสตัวนี้มันมาตอนแรกตอนเกมเปิดเนี่ยมันเป็นธาตุดินกับธาตุน้ำตอนนี้มาธาตุมืดต่อก็เป็นมืดกับลมนะครับแล้วก็ผมมีรางวัลที่รับอยู่มาเปิดเล่นๆดูสักหน่อยว่าเฮ้ย ของผมจำได้เลยว่ารอบที่แล้วอ่ะสัปดาห์ที่แล้วผมแบบว่าม่วงล้วนเลยไม่มีแดงไม่มีทองเลยรอบนี้ขอลองดูสักหน่อยโอ้ ม่วงล้วนน่าเศร้าจริงๆแล้วก็ดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับเห็นมีกิจกรรมกิวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้อันนี้ว่าอันนี้ไงจัด อ๋อจัดอันดับแต้มตาม โอ้เหมือนจัดอันดับคะแนนเนาะ เนี่ยเห็นไหมมี รังขอดูหน่อยสิ เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดอ่ะคะแนนมันยังไม่เป็นคะแนนจริงหรอกเนี่ยมันดูคะแนน ดูรายคนได้เลยนะเนี่ยว่าแต่ละคนแบบว่าได้คะแนนเท่าไหร่ อันนี้โอ้ raid แชมเปี้ยนขอดูรางวัลก่อนมันได้อะไรอ่ะ โอ้ทำไมรางวัลมันน้อยจัง <laughs> รางวัลอันโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยไอ้ตัวสุ่มอันนี้นะส่วนใหญ่จะออกฟ้าไม่ก็ม่วงแดงน้อยมาก แล้วก็โอ้อันนี้ผมว่ารางวัลมันน้อยมากเลยอ่ะมันไม่ต้องซีเรียสเรื่องรางวัลจากตรงนี้ก็ได้นะน้อยน้อยจริงๆอ่ะมันต่างกันสมมติว่า1 ถึง 20ได้เพชร1,000 21 ถึง 100ต่างกัน100แล้วมันได้ตัวสุ่ม5เนี่ยต่างแค่โอ้ต่างกันน้อยมากผมว่ารางวัลอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยอ่ะมันน้อยมากนะครับมาซีเรียสตรงนี้ดีกว่า raid แชมเปี้ยนว่า ได้อะไรยังไงบ้างมันมีสูตรแลกเปลี่ยนนี่ใช่ไหม เอ้ยแล้วก็กิจเอ้ยมันมีผมจำได้ว่าเหมือนคลิปที่งานบอกมันมีกิจกรรมลูกโอ๊กในก่อนหน้านี้มันมายังวะหรือว่ายังไม่มา เอ๊ะเอ๊ะหรือว่าเราโดนบิด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เห็นมีเลยหรือว่าเขาเลื่อนเขาอาจจะมีในประกาศว่าเลื่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนประกาศเลื่อนเหรอวะ นี่เหรอ บั๊กที่เอ๊ะ หรือว่าผมจำผิดวะผมนึกว่ามันมา14นะ ตรงนั้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยก่อนเขาอาจจะไม่รู้บั๊กหรือเปล่าหรือเขาจะเปลี่ยนช่างมันไป นี่เลยแชมเปี้ยนผมยังไม่ได้ลงเลย นี่จัดแรงแล้วด้วยนะครับผมนี่ โอเคโอ้โหไหนดูตอนนี้คือเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดได้ประมาณ 30-40 นาที ทีนี้ผมจะดูก่อนว่ามัน meta โอ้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 เฮ้ยผิวเลมอนมาเหรอ โอ้ แต่ต้องบอกก่อนผมย้ำไปทีหนึ่งว่านะตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยมันเพิ่งไม่เกินไม่ยังไม่ถึง1ชั่วโมงหลังเซิร์ฟเปิดเลยฉะนั้นมันยังไม่นิ่งมันอาจจะเปลี่ยนได้ก็ได้นะครับเนี่ยเพราะอย่างที่1กับที่2ก็ต่างกันตั้งกี่ล้านวันล้านกว่าเกือบ2ล้าน โอ้อันนี้เป็นตี้ท่าน้ำล้วนเลยเหรอ มีหมาก็เป็นทรงเหมือนแบบว่า damage 4 debuff 1แล้วก็ Rockstar 1ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูตี้อันดับ13หน่อย ตี้หนึ่งมัน6คนอ่ะอันดับมันก็ขยับทีละ6นะครับ เว้นแต่ว่าถ้ามันมีผิดแปลกอะไรค่อยว่าอุ้ยพ่อมด เฮ้ยผมมีพ่อมดอาวุธทองอ่ะและเซตโจสลับผมบอกเลยหมวกผม5ดาวผมบอกเลยว่าเฮ้ยแผ่นนี้ ผมอาจจะไม่ต้อง craft อาวุธผิวเลมอนก็ได้ <laughs> ผมยังไม่มีอาวุธผิวเลมอนเลยอ่ะไม่ได้ craft นะครับแต่ผมมีอาวุธพ่อมด ฉะนั้นเนี่ยเอ้ยอาจจะถึง patch ที่ผมต้องไปเล่นตัว sup แล้ว <laughs> ล็อกตาผมก็มีล็อกตาผมก็เล่นได้อาวุธก็มี สงสัยได้เวลา patch sup กำเนิดนะครับตัว sup กำเนิด แล้วก็ดูของรางวัลหน่อยโอ้โหโอ้โห อัน top 30เนี่ยมันอาจจะไกลเกินตัวเราไปหน่อยแต่ถ้าที่ผมหวังและที่ผมพอเป็นไปได้อาจจะเป็นGrandmaster คือ top 300ใช่ไหม ได้เป็นหีบเลือกอุปกรณ์ unique เลยเหรอก็คือเลือกอาวุธทองได้1ชิ้น แล้วก็ได้แปลน17อัน master 1ผมว่า ผมว่าจริงถ้าคนสำหรับคนดวงที่ไม่ค่อยดีเนี่ย Grandmaster กับ Challenger มันก็ work อยู่หรอก แต่ผมบอกเลยถ้าคนที่แบบมีของทองอยู่แล้วอะผมว่า Grandmaster กับ Master อาจจะไม่ต่างกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นวัตถุดิบเลื่อนอะและอันนี้เราคงเลือกของที่เรามีแล้วมาเลื่อนอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่ไม่มีของทองเนี่ยมันก็ดีมันก็หยิบชิ้นใหม่มาได้เลย แต่ชิ้นนี้น่าสนใจก็คือ ถ้าเราดองไว้อะมันจะสามารถเลือกหยิบของทองใหม่ที่มาในอนาคตได้หรือเปล่า เช่นนะสมมติเอ้ยมันตัดผลแล้วใช่ไหมแล้วแบล็คเบอร์รี่มันเข้ามาหรืออนาคตตัวใหม่ๆมาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเราเลือกของตัวใหม่ได้เลยไหมถ้ามันเลือกของตัวใหม่ได้เนี่ยเอ้ยอันเนี้ยมันจะดีกว่าไอ้ตัวอัปเกรดเยอะแต่ถ้ามันเลือกของตัวใหม่ไม่ได้ผมว่าอาจจะไม่ได้ต่างกับตัวอัปเกรดมากนักสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนอะไรเงี้ยเอ้ยของใหม่ก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าอยู่ระดับ top 300อ่ะมันก็น่าจะมีอาวุธทองตัว main หลักอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะต้องรอดูนะครับแล้วก็มีรางวัลสถิติด้วยก็คือเมื่อเราผ่านตัวความเสียหายสูงสุดเกินจำนวนที่บอกไปโอ้โห52 ล้านได้ตัวอัพ super epic เลยเหรอ อ๋อก็โอ้นี่ไงของใหม่มันแจกในนี้ไงเนี่ย43 ล้านแจก28 ล้านโอ้ได้43 ล้านก็ได้ครบเซตมาแล้ว1ชิ้นอ่ะแล้วก็ระหว่างทางมีอะไรเยอะอยู่นะ มีของไม่มีแต่อันนี้เป็นอะไรรูปโปรไฟล์ ตอนนี้เนี่ยเหมือน top เซิร์ฟเนี่ยเราตอนนี้47ใช่ไหมครับอย่างมันคงอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละตอนนี้47นี่ก็คือก็มีคนที่จะได้ครบเซตไปอยู่แล้วแน่นอน แล้วมีสูตรแลกเปลี่ยนด้วย สูตรแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือแลกตัวเซตนักพเนจรก็คือของใหม่ แล้วก็โอ้ยอันนี้น่าสนใจแลกได้ตั้ง40ก็คือกดได้มา320เพราะ patch เนี้ยคนจะใช้ตัวทองเยอะเพราะว่ามันแจกรางวัลอันนั้นย้อนหลังไง เดี๋ยวผมยังไม่เคยลงแล้วผมยังไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูสักตาหนึ่งแต่เล่นแบบมั่วเอ๊ะตัวนี้มันเพิ่มมาจากไหนอ่ะซื้อด้วยเพชรได้เหรอ ชาร์จตั๋วได้สูงสุดวันละ5ครั้งเท่านั้นโอเคตั๋วมันน่าจะอาจดูรายละเอียดหน่อยสิ เล่น6คนเมื่อถึงเวลาที่กำหนดปุ๊บปุ๊บดำนั่นก็น่าจะเหมือน raid ก็คือถ้าเราลงหลายตี้อะไรเงี้ยมันก็นับตัวสถิติที่สูงสุดของเรานะครับ สามารถดูส่วนร่วมของสมาชิก จบได้นะครับรางวัล raid champion ในขณะจะสามารถรับรางวัลบาบาบา เมื่อใช้ตั๋ว raid champion ก็จะได้รับรางวัลกดเข้าสู่ล็อบบี้สักหน่อยดิ นี่ไงนี่มีศึกกิวโอ้พลังขั้นต่ำ 48,000 โอ้โห ผมบอกเลยว่า <laughs> ตัวฮิวตัว debuff อาจจะเข้ายากหน่อยนะไม่ง่ายนะ แล้วก็ตัว raid เนี่ย แป๊บนึงหากเล่นโดยที่ไม่มีตั๋ว raid champion เหลืออยู่ก็จะไม่ได้รับ point รางวัลโอเค แล้วก็นี้ชาร์จได้สูงสุดวันละ5ครั้งเหรออ๋อโอเค ตั๋วฟรีก็น่าจะ5ครั้งเหมือน raid ละมั้งโอ้โห นี่คือเป็นที่เราต้องมาเล่นรายวันเพิ่มใช่ไหมเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะผมไม่มั่นใจว่าตี้สุ่มจะขนาดไหนแล้วก็มี สถิติสะสมนะครับสถิติสะสมเดี๋ยวผมไปลองลงก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นตาแรกแบบห้องมั่วเลยนะครับก็คือผมอยากรู้ว่าเอ้ยตี้ข้างนอกเป็นยังไงจริงๆผมดูแล้วอ่ะดูจากโหมดอ่ะเอ้ยเล่นถ้านัดตี้นัดคนอย่างเงี้ยน่าจะ work กว่าแต่ถ้าเป็น random ข้างนอกเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงนะขอดูก่อนโอ้ตอนนี้ซอสพริกมาอันดับ1นะครับเนี่ยเห็นไหมตามที่ผมบอกไปมันเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่ฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากจะปั้นตัวเพื่อจะเล่นโหมดนี้อะไรเงี้ยผมว่ารอสักวันหนึ่งก็น่าจะพอเห็นแนวทางคร่าวๆแล้วอาจจะไม่ใช่แนวทางที่เป๊ะหรอกแต่ก็พอจะตามรอยได้หรือถ้าชัวร์ๆหน่อยก็ผมว่า Rockstar เนี่ยอยู่ทุกตี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> Rockstar เป็นตัวที่ปั้นและ save ก็คือไปได้หมดนะครับไปได้หมดเลยอ่ะ ไม่แต่มัน random 6คนอ่ะผมไม่รู้ว่าเกมเขาจะเหมือนกับ raid ปกติไหมคือปกติลง raid อ่ะเหมือนเกมเขาพยายามแบบว่า จับตำแหน่งให้มันแบบว่าสลับสลับกันเช่นอาจจะมี damage ผสม sup ผสม heal อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าโหมดเนี้ยเขาจะจับมาแบบเดียวกันไหมโอ้โหตีแรกมา <laughs> เป็นน้ำ2 dark 1แล้วก็ไฟ3ตัว แม่ง random ดีว่ะ <laughs> random ไปหมดเลยนะโอ้แต่โอเคเรามีพริกป่นเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราโล่งเรื่องโล่ได้แล้วก็คือเลือดผมว่าเราอาจจะผมยังไม่รู้ว่าต้องหลบอะไรเยอะขนาดไหนแต่อย่างน้อยมีพริกป่นผมก็สบายใจ <laughs> ผมเป็นคนที่ปกติเล่นแล้วไม่ค่อยจะหลบอะไรพวกนี้เดี๋ยวลงโหมดนี้อาจจะต้องหลบบ้างนะไม่รู้ว่าบอสจะโหดขนาดไหนนะครับ cutscene มาแล้วต้อง skip 6คนด้วยแหม4คนก็ยังไม่ค่อยจะพร้อมเพรียงกัน อะไรโกดแฮมนะครับ มาตาอันนี้ผมหยิบมาเป็นครีมโซดานะคิดถึงอยากเล่นมันนะครับโอ้โห โอเคสาดไปสาดไปนะครับฝั่งขวาฝั่งซ้าย แล้วก็ไปครับอ๋อนี่ไงเราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมมันจะมีตัว damage โชว์อยู่ที่ฝั่งขวานะครับนี่เห็นไหมสถิติสูงสุดแล้วเหมือนเลือดบอสเนี่ยมันน่าจะแบบว่าหมดหลอดแล้วน่าจะเปลี่ยนเป็น wave ไปเรื่อยๆแล้วมั้งเห็นไหมดูหน่อยเพราะว่าผมเห็นคลิปทีมงานตอนแรกเขาบอกว่าเอ้ยมันจะมีหลายบอสโอ้ยหลบหลบหลบโอเคอ๋อก็มันก็มีความเหมือน raid มันก็ดีอย่างหนึ่งหน่อยคือมันไม่ต้อง <laughs> ไปไล่ตีมอนเลยใช่ไหมหรืออาจจะมี phase มอนก็ได้นะขอดูหน่อยสิเราก่อนผมรอเคลียร์จบก่อนอ้าวไอโซดาคนนั้นนะทำไมมันยืนนิ่งอ่ะเดี๋ยว อ่ะโอ้โหเปิดมาตาแรกผมเจอเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยตียังอ่ะตียังอ่ะมันยังไม่มาไม่เป็นไรอ๋อนี่ไงโล่หมดแล้วเหมือนไม่ใช่เลือดหมดแล้วเหมือนเป็น phase โล่อะครับอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหเลือดลดผมสาดอยู่เอ้ยเหมือนโซดาคนนั้นเขามายังวะ <laughs> เคลียร์ไปอ่ะโล่หมดแล้วไงต่ออ๋อนี่ไงเปลี่ยน phase เป็น phase ไป phase ที่มันเหมือนมีบอสอะไรบอสใช่ไหมซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าวเอ้ยพี่โซดาคนนั้นเขามาแล้วเขามาแล้วน่าจะต้องซ้ายก่อนแล้วกดปุ๊บมีเหมือนจะมีบอส2ตัวโอ้มีบอสลิงกับอ๋อลูกน้องลิงเฮ้ยผมต้องไปตีผมว่าผมตีชาแมนก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่าเขาไปตรงนั้นผมขอลุมตัวนี้แล้วกันไอ้ตัวนี้แม่งยิงไฟผมจำได้นะครับ สาดไปแล้วก็โอ้ตัวเดียวโอ้ตัวเดียวเราเคลียร์ไม่อยู่อ่ะผมว่านะครับ เอาไม่ลงจริงๆว่ะเฮ้ยเพื่อนมาอ้าวบอสมันตายแล้วโอเคไม่แปลกใจลุงกันขนาดนั้น <laughs> เอาอะไรไปรอดอ๋อมันมีมอนซ้ายขวานี่ครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเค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  โอ้โหตัวนี้รอตายลุมกันขนาดนี้โอเคอุ้ยมีติด speed ด้วยอ๋อมี phase 2มี phase 2เมื่อกี้เคลียร์ตรงนั้นเสร็จใช่ไหมครับก็เข้ามาที่บอสแล้วก็มีเลือดเหมือนเดิมแต่เวลาเราใกล้จะหมดแล้วว่ะผมว่าเราน่าจะทันแค่2 phase เท่ากับว่าผมเข้าใจว่าอย่างนี้ก็คือเอ้ยมันเหมือนมีเนี่ยสัญลักษณ์4บอสก็คือถ้าเราเคลียร์ด่านตรงนั้นไวอ่ะหรือแม้กระทั่งเคลียร์ให้บอสเลือดลดไวอ่ะเราก็จะเข้า phase ใหม่เรื่อยๆครับผมว่า phase หลังๆเนี่ยบอสน่าจะแรงอยู่แต่ตอนนี้ผมเพิ่งอยู่ phase แรกๆไงอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นหรือเปล่านะไม่มั่นใจโอเคจบไปที่เท่าไหร่27ล้านนะเห็นแวบๆไปเมื่อกี้นะครับ27ล้านนะครับอันนี้คือเล่นแบบห้องมั่วตาแรกเลยนะครับผมว่าคนหนึ่งก็ยังเล่นไม่เป็นอ่ะเหมือนผมอ่ะ <laughs> โอ้นี่ไงส่วนร่วมผม651เฮ้ยลูกพี่ซอสพี่เขาเอาเรื่องกว่าเราอ่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ